ครับผมสวัสดีพี่น้องอีกครับผม คลิปวิธีเข้าตอก EP ที่2ครับ EP แรกผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็ไปย้อนเบิ่งครับวิธีทำตอกสั่นหนูเฮ็ดจังใดให้มันหมานเฮ็ดจังใดให้มันขลังเฮ็ดจังใดให้มันอาถรรพ์ครับ เฮ็ดมื้อใดดีเฮ็ดมื้อใดบ่ดีผมบอกเว้าไปแล้วครับตั้งแต่คลิปก่อน คลิปนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเข้าชั้นที่2ครับชั้นแรกเฮาเข้าไปแล้วครับนี่4เซนครับ ชั้นแรก นี่เข้าไปแล้วแต่งแล้วครับนี่สั้นนี่พาพี่น้องแต่งไปแล้ว4เซนบัดนี้สั้นที่2 5เซนครับ5เซนให้พี่น้องเอาตอกมาครับตอกมาก็มาเลี้ยงใส่เลี้ยงแล้วก็กระแทกให้ตีนมันทอกันคือเก่า แล้วพี่น้องก็วัดมานี่เห็นบ่ผมหมายไว้นี่ วัดมานี่ครับ นี่5เซนครับ พี่น้องวัดจากหม่องที่เฮามัดที่แรกนั่น มาฮอดหม่องใหม่นี่5เซนครับนี่จากนี้มาฮอดนี่5เซนพี่น้องขีดไว้ครับ บัดนี้ตอกสั้นนี่ พี่น้องไม้ไว้แล้วนี่ ให้มันอ่อนหม่องนี้ครับนี่หม่องนี้สิเป็นแอวมันครับจากหม่องเฮาขีดไว้นี่ทั้งนี้บ่ได้เกี่ยวครับเป็นด้ามนี่หม่องเฮาใส่จากนี้ไปครับ คันมันบ่อ่อน พี่น้องก็มีดมาขูดคือเอาครับ ขูดแต่งนี่ ขูดลงมาฮอดนี้ประมาณนี้แหละนี่ฮอดหม่องเฮาไม้ไว้นี่ ขูดนี่ก็ขูดคือกันครับนี่ ขูดเบาๆเด้ครับอย่าขูดแห้ง ก็ขูดจนมันอ่อนพุ่นละว่า นี่แต่ว่ามีดผมมันคมแห้งบ่ได้มันเข่าครับ พี่น้องก็ขูดไปจังซี่อันนี้ผมขูดให้เบิ่งซื่อแต่ว่าขูดอีก็ขูดเอาโลดครับ ขูดทำท่าให้เบิ่งซื่อๆบัดนี้อยากฮู้ว่ามันได้บ่ได้พี่น้องก็ ขูดเส้นแรกได้เสียวอ่อนซ้ำนี่ละเนาะวางสิ พี่น้องก็เอาเส้นใหม่มาก็มาขูดอีกครับขูดแล้วก็มาสั่นใส่กันเบิ่งนี่สั่นคือเก่าหั่นล่ะจับหม่องที่เฮาหมายไว้หั่นสั่นเบิ่ง นี่มันอ่อนท่อกันเส้นนี้มันอ่อนท่อกันก็เอาไว้ครับให้มันได้5เส้น อันเส้นใหม่นี่เห็นบ่นี่ นี่เส้นเฮาสิมาขูดใหม่นี่มันอ่อนเส้นนึงเส้นนี้บ่ติงต้องขูดเส้นนี้ให้มันท่อกันครับให้มันท่อกันทุกเส้นในสั้นนั่นครับ อันนี้สั้นที่2พี่น้อง เฮาต้องขูดแบบนี้ครับ นี่ขูดได้ปั๊บ เฮาก็เอามาแทกกันปุ๊บเอาเส้นใหม่มาขูดบัดนี้นี่ เส้นนี้ก็ขูดคันมันแข็งกว่าก็ขูดลงให้มันอ่อนท่อกันครับนี่ คันเส้นได้ติงกว่าแสดงว่าเส้นนั้นอ่อนกว่าครับอันนี้มันท่อกันครับนี่ บัดนี้เฮาจังมาเข้าครับบัดนี้ เอาให้เข้าใจไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันสิบ่เข้าใจสิเฮ็ดยาก พี่น้องก็วัดได้แล้วที่เฮาวัดไว้นั่นห่างกันแต่ละสั้นนี่ห่างกัน5เส้นครับนี่เห็นบ่เฮาหมายไว้นี่หมายซะก่อนจังขูดมันจังเฮ็ดง่ายครับ บัดนี้เฮาหมายไว้แล้วเฮาฮู้จักหม้องหมายแล้วเฮาก็เอาตอกมาเรียงเลยครับนี่ เรียงแล้วก็เขียนตามตัวที่เฮาหมายไว้นี่ล่ะ จักสิได้ยินบ่ดอกคลิปนี้มันเสียงรถหลาย เอาผมสิเข้าให้เบิ่ง พี่น้องก็เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆ นี่ก็เลี้ยงต่อไปครับ เรียงต่อไป นั่น หาเส้นมันสิอ้อมพอดีเลยบัดนี้ นั่นคันเส้นตอกท่อกันเสมอกันครับ นี่ว่ามันจับว่างบัดนี้พี่น้องนี่หาเส้นครับอ้อมเลยนี่ พอดีเป๊ะ เส้นตอกต้องท่อกันทุกเส้นครับ กับบ่แม่นว่าเป๊ะเอาเป๊ะปานนั้นหรอกว่ากะว่าเฮาเบิ่งด้วยสายตามันบ่ลื่นกันแฮงนั่นแหละครับได้การ นี่ชั้นที่2ครับนี่เรียงแล้วเอาเสียกมามัดครับบัดนี้ เรียงแล้วเอาเสียกมามัด ใช่ล่ะเสียกอันเก่าเฮานี่แหละครับ พี่น้องก็มามัดนี้ มัดนี่ครับนี่มองมัดนี่มองเฮาไม้ไว้นี่ ห่างกัน5เซนแต่ละชั้นครับ อย่าดึงแห้งก็ได้ครับแต่ว่าชั้นนี้ดึงแห้งได้แน่เพราะว่ามันกลมแล้วมันอยากเริ่มกลมแล้วบ่แตกครับบัดนี้ แต่ว่าชั้นแรกอย่าดึงแห้งก็ได้มันสิแตก ปั๊บ เกี่ยวให้มันอยู่เด้ครับ ก็ดึงถือว่าแน่นเติบพุ่นละไป ได้หลายรอบกะว่ามันสิอยู่แล้วพี่น้องก็มัดไว้ครับนี่ ที่มัดก็มัดธรรมดานี่แหละมัดเกี่ยวไว้ธรรมดาครับนี่ จับมันขึ้นมาจังซี่เป็นบ่วงจังซี่เอามาสอดใส่ปลายมันนี่ ถอดใส่นี่ ดึงลงมามัดครับนี่ มัดไว้เที่ยหนึ่งสองเที่ยก็พอครับ อยู่แล้วนี่บัดนี้เฮาจังเอากาวหยอดคันได้กาวหยอดแล้วบ่มีหลุดครับ เฮาก็จัดเรียง บิดให้มันตรง ตัวนี้บิดให้มันตรงบิดให้มันตรงครับบัดนี้ก็เคี่ยนครับเคี่ยนคือเก่าเคี่ยนลงมาหาเป็นด้ามมันนี่ครับหม่องเฮาสิเฮ็ดด้ามมันนี่ นี่ ทั้งด้ามมันนี่ดึงแห้งๆเลยครับบาดนี้ ให้มันแตกเลย มาดึงแห้งหลายก็ขาดคือว่าหั่นล่ะ เทียกก็ได้ นี่เคี่ยนไปเรื่อยๆครับ เคี่ยนดึงเข้าไป ให้มันกลมอุดรูดพุ่น ลองเคี่ยนมานี่เคี่ยนมานี่ก็เคี่ยนกลับขึ้นมาครับบัดนี้ กลับขึ้นมาก็มาวัดไว้ช่วงนี้อย่ามามัดไว้ช่วงนี้ครับมันท้ายมันสิโป มันสิบ่งาม มัดไว้ช่วงกลางๆพี่ หม้องเฮาสิมัดเฮาก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวจั่งซี้ครับนี่ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวให้มันเป็นขอจักหน่อย ให้มีเสียกสีหลายๆจักหน่อยยามหยอดกาวมันจั่งอยู่ก็มัดไว้คือเก่า มัดไว้ครับมัดไว้จั่งซี้แล้ว เฮามาเบิ่งตอกเฮามันตรงบ่ตรงบิดครับตอนเฮาบ่ทันหยอดกาว นี่มันได้การแล้วครับนี่ผมจัดไปแล้วรอบนึงก็สั่นเบิ่งเนี่ยมันสิบ่ได้แต่งเด้สั่นนี่มันได้เริ่มได้แล้วครับนี่ ขออภัยเด้อพี่น้องมัน นี่ครับ บัดนี้เฮาก็ตัดตัวนี้ครับนี่ตัดเชือกตัวที่มันเหลือ ตัดออกเลย ตัดแล้ว พี่น้องเอากาวหยอดครับบัดนี้ กาวหยอดคือเก่า โอ้ไหลแห้งแท้เนาะบัดนี้ โอ้ จะมาหยอดหม้องนี้ครับหม้องเฮามัดนี่ไว้ บ่ให้มันหลุด ให้หลุดมันก็บ่หลุดดอกล่ะวะ กาวบ่ทันแห้ง เอาเฮาก็สั่นเบิ่งได้ไป เกือบได้ครับแต่งจักหน่อย เดี๋ยวสิพาแต่งครับบัดนี้ เอามาพี่น้อง เฮามัดแล้วแล้วนี่ครับนี่สั้นที่2ครับ5เซนครับสั้นแรก4เซนสั้น2 5เซนแต่ละสั้นห่างกัน5เซนครับนี่5เซนนี่ หลักการมัน หรือสิเอา4ก็ได้แล้วแต่พี่น้องแต่ว่าสูตรผมนี่5นี่ครับหม่องเฮามัดสั้นในมันอยู่หม่องนี้เข้ามามัดสั้นที่2อยู่นี่ครับสั้นต่อไปก็ห่างกัน5คือกันครับ ตอนนี้เฮาสิพาแต่งสั้นที่2ก่อนครับนี่ มันก็ได้แน่แล้วล่ะนี่ บ่หาแต่แต่งครับเพราะว่าตอกผมขูดมันได้แล้ว บัดนี้เฮาก็พี่น้อง ก็เบิ่งคือเก่าครับสั่นเบิ่งเส้นใดบ่ดิ้นโอ้เส้นนี้บ่ดิ้นนำหมู่เนาะมันยังแข็งอยู่หรือว่ามันดิ้นซุเส้นแต่ว่ามันเป็นดิ้นแข็งๆเอามีดมาขูดคือเก่าครับ นี่เคล็ดลับมันเลยครับนี่อันหม่องขูดนี่ขูดจังซี่ครับมีดขูดขูดคันขูดบ่เป็นขูดไปแต่ข้างหน้าอย่าขูดสวนคันขูดสวนมันต้องขูดเป็นครับลงมีดให้มันถูกคันขูดแรงมันก็หักครับนี่พี่น้องก็ขูดอย่าขูดหลายเด้อครับ ขูดให้มันสิอ่อนไปมันบ่แม่นว่าขูดออกเป็นเกี้ยวเกี้ยวออกคันตอกซอดเบิดเดะ คันพี่น้องขูดแรงมันสิเป็นจั่งซี้ครับนี่ นี่ผมเฮ็ดซอดไปแล้วครับเส้นหนึ่งนี่ใจร้อนครับนี่ ได้แก้ทิมครับนี่ม้างออกแล้วครับนี่ บ่เอาครับคันซอด นี่พี่น้องก็ขูดจั่งซี้บัดนี้โอ้ครับว่าโอ้เบิ่งตอก โอ้มันบางแล้วเดะนี่เนาะคันขูดมันสิซอดนี่บัดนี้ เฮาบ่ต้องขูดครับเอากระดาษทรายถู นี่วิธีแต่งตอกครับแต่งให้มันดิ้น คันมันดิ้นบ่คักนี่เห็นบ่มันได้แล้วเห็นบ่นี่มันย้อนยะยะยะนี่นี่ได้ครับนี่นี่ขูดขูดถูให้มันเรียบซื่อๆครับบ่ให้มันเป็นขนขุยหยหม้องเฮาขูด นี่พี่น้องก็แต่งซี่ครับวิธีแต่งตอกนี่แต่ละชั้นนี่ แต่งไปจั่งซี้ ชั้นใดบ่ได้ก็เฮ็ดคือผมบอกเอามีดขูดหม้องแอวมันนี่ครับขูดมาหาแอวมัน แอวคันมันอ่อนเงามันอ่อนแล้วแต่ว่ามันอยากทรงแข็งๆกลางเราก็มาขูดกลางจักหน่อย ขูดกลางจักหน่อย แล้วก็เอากระดาษทรายลูบคือเก่าครับ ต้องลงกระดาษทรายตลอดคันอยากให้เสียงตอกใสพี่น้อง พี่น้องก็ขูดถูจั่งซี้ครับนี่ ถูแล้วก็สั่นเบิ่งบัดนี้ครับ ได้เริ่มได้แล้วครับนี่ เริ่มได้แล้วนี่แต่ว่าคู่นี้สิแข็งกว่าคู่นี้ครับข้างนี้ ผมสิเฮ็ดอ่อนอ่อนตัวนึงทรงอ่อนกว่าแล้วก็ตัวนึงสิแข็งให้เสียงมันรับกันครับเพราะว่าตอกผมสิเฮ็ดแกนท่อกันแต่ว่าผมสิเอาคนละเสียงครับ มันยามเข้าคู่มันสิ เป็นของมันเองนี่ ครับมันสิมีเสียงประสานของมันเอง ประมาณนี้พี่น้องอันนี้ชั้นที่2ครับ เอาทวนให้ชั้นที่2รอบ2เอา5เซนครับ ห่างแต่ละชั้นห่างกัน20เซนครับโอ้บ่แม่นแต่ละชั้นห่างกัน5เซนบ่แม่น20เซนบ่ถูก นี่ครับคันวัดจากปลายมาก็สิเป็น25เซนครับนี่จากปลายตัวนี้มา เพราะว่าตัวนี้มันเป็นชั้น2แล้วนี่ นี่พี่น้อง นี่ 25เซนครับนี่คันวัดจากปลายลงมา ชั้นแรก20เซนครับอยู่ในนี่ ห่างกัน5เซนพี่น้องสำหรับมือใหม่ครับนั่นเห็นบ่นั่นชั้นแรกหมองเฮามัดนั่น ให้มันลดกันแบบนี้ครับแต่งก็ให้มันได้แบบนี้ครับนี่ เส้นตอกที่มันได้นี่มันสิเต้นซ้ำนี่ครับนี่ นี่มันกระดิกเห็นบ่เบิ่งมันกระดิก นี่ครับได้อยู่นี่ พอดีแต่ว่าน้ำหนักมันก็สิเกิ่งกัน ปลายมันสิแข็งครับตอกนี่ แต่ว่าหม่องนี้มันสิอ่อนหม่องแอวมันสิอ่อนมันจังสิสะบัดครับเฮ็ดให้มันสะบัด นี่ปลายแข็งหนาพร้อมครับนี่ แต่ว่าก็บ่หนาซ้ำซุ่มตอกเม็ดแตงดอกว่า เอาประมาณนี้พี่น้อง ชั้นที่2ครับ จบไปครับนี่ มานี่เข้าชั้นที่3ครับ ได้จัก EP ได้จักนาทีแล้วบุนี่ เอาสิให้แต่งตอกชั้นที่3ไว้ครับบาดนี้ เอาพี่น้อง เฮาเข้าไปแล้ว2ชั้นครับ วันนี้เฮาเอาตอกชั้นที่3ครับ เฮาสิพาขูดตอกชั้นที่3ครับชั้นที่3พี่น้องก็มาทาบกันคือเก่า ทาบกันปั๊บพี่น้องก็กระแทกตีนให้มันทอกันครับ วันนี้ก็วัดคือเก่าครับ วัดจากหม่องที่เฮามัดว่างหันลงมาหาหม่องใหม่นี่ครับ5เซนพี่น้อง ประมาณนี้ครับประมาณหม่องผมขีดไว้นี่ตัวนี้บ่ถึงปานใดเดี๋ยวผมขีดใหม่ โอ้ถึงพอดีครับใส่ขีดพอดี นี่ 5 เส้นซ้ำนี่ครับ วันนี้พี่น้องก็เอาไปขูดครับนี่ เอาตอกสั้นนี่ไปขูด เดี๋ยว EP ต่อไปเฮาจังสิพาเขาครับอันนี้ให้เตรียมตอกสั้นที่3ไว้ครับ เดี๋ยวมันสิเป็นยาวอีก EP นึง พี่น้องก็หมายไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องสิเอาซ้ำนี้ นี่พี่น้องก็เอาเส้นไม้มาขูดครับบัดนี้ ก็จับมองที่เฮาหมายคือเก่านี่ครับ ก็กระดิกเบิ่ง โอ้เส้นไม้นี่มันยังแข็งครับนี่เฮาก็ขูดเส้นนี้ครับนี่ ขูดลงมากาประมาณหมองที่เฮาหมายไว้แหละครับ นี่ขูดจังซี่เลยครับนี่ ขูดตอกขูดใต้แอวมันนี่ครับ กาว่าช่วงแอวมันมองปลายมันนี่บ่ต้องมาขูด ยกเว้นปลายมันสิหนาเกินไป เฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาครับ นี่ขูดแอวมันครับนี่ ขูดแล้วก็สั่นเบิ่งนี่ครับบ่แม่นขูดมีแต่ขูดแล้วแอแลบ่ได้ดิ นี่มันสิอ่อนโพดเด้นี่ นั่นมันทอกันแล้วครับนั่น นี่ เส้นนี้ได้แล้วก็เอาไปกับเส้นนี้เป็นแบบมันก็เอาเส้นใหม่มาขูดอีกครับนี่ เส้นใหม่มาก็มาขูดคือเก่าให้มันได้6เส้นครับ สั้นที่3นี่6เส้นสั้นที่4ก็6เส้นครับเพราะว่าเฮาสิเทิร์นกันเข้าเที่ยเดียวเลยครับบาดนี้ แต่ตอกสั้น3ให้ขูดซ้ำนี่พี่น้อง ตอกสั้น3สั้นที่4กับไม้ซ้ำกันครับอันนี้ฟังให้เข้าใจให้ละเอียดเด้อพี่น้อง ตอกสั้นที่4นี่เฮาสิเฮ็ดจังซี่ครับพี่น้องนี่ เฮาสิเข้าจังซี่ นี่สั้น3ครับนี่สั้น2สั้นบัดนี้สั้น3สั้น4เฮาสิเอาเทิร์นใส่นี่ครับ นี่เทิร์นกันเลยเป็นคู่เลยครับแต่ว่าตอกสั้น3ต้องเหลาให้อ่อนกว่าสั้นสุดท้ายครับนี่ นี่ตอกสั้นนี่เฮาต้องขูดให้อ่อนกว่าสั้นสุดท้ายครับแต่ว่ามัดซ้ำกันครับนี่ นี่ นี่พี่น้องเข้าใจครับตอกสั้น3เขาบอกเราไปแล้วว่าเราประมาณใดครับ นี่เราเอวมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง วันนี้สั้นที่4ให้เราไว้พร้อมกันเลยเด้อครับตอกนี่สิเข้าอีกรอบนึงก็แล้วเด้อครับบัดนี้เข้าอีกสั้นนึงก็แล้วสั้นที่4กับไม้มองเดียวกันครับ นี่ ว่าเอาซ้ำกันไม้ซ้ำกันพี่น้องสั้นเบิ้ง ให้มันแข็งกว่าสั้นเส้นนี่ครับนี่สั้นเบิ้งนี่เอาแทกใส่กันให้มันแข็งกว่าสั้นที่3ครับ นั่นสั้นที่3มันอ่อนกว่าเห็นบ่นั่นสั้นนี้แข็งกว่าถ้ามันแข็งกว่าก็ พอได้ครับนี่บ่ต้องขูดก็ได้ตอกผมแต่ว่าคันพี่น้องแข็งกว่านี้ก็ต้องไปขูด ให้มันลดกันนิดนึงครับ นี่บ่ต้องขูดก็ได้ตอกผมเพราะว่าสั้นสุดท้ายนี่มันขูดทั้งนอกก็ได้ครับเพราะว่ามันอยู่นอกหมู่ มันแข็งซ้ำนี่ก็บ่เป็นหยังครับนี่เอาเลยครับ เอาแต่ขูดแต่สั้น3นี่ไว้เดี๋ยวสั้นที่4เขาจังมาขูดแต่งเอาครับ เอาพี่น้อง จังพ้อกัน EP ต่อไปครับ EP นี้ให้เตรียมตอกไว้ พาเข้าชั้นที่ 2 แล้ว เตรียมตอกชั้น 3 ชั้น 4 ไว้ครับ ตามที่ผมเว้าไว้ EP ต่อไป EP ที่ 3 ผมสิพาเข้าชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ให้มันแล้วครับ แล้วก็คันมันบ่ยาวผมก็สิเข้าด้ามให้เบิ่งพร้อมเลย เข้าด้าม เข้าเอาว่าน เข้าเอาว่านหยังเข้า เอาอิหยังใส่แหน่ เข้าให้เบิ่งพร้อมเลยครับ คันมันยาวก็จั่งเป็น EP ต่อๆ ไปครับ ครับผม EP นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้พี่น้อง พ้อกัน EP ใหม่ครับ EP ต่อไป EP นี้สวัสดีครับ